อ่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้ก็ จะมารีวิว 2 ตัวนี้นะครับผมที่ปลดล็อกจาก Star Pass นะครับ เลเวลประมาณ 85-86 นี่แหละผมจำไม่ค่อยได้ละ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมมา รีวิวเลยแล้วกันนะ ขอเซกมันกัน โอเคเซกมาหลายตัวเลย โอเคประมาณนี้ <coughs> อ่ะ เราจะมารีวิวตัว Silver Rally ก่อนแล้วกันนะผมก็ Silver Rally เนี่ยน่าจะเป็นตัว buff นะครับที่ผมได้ รู้มานะจะเป็นตัว buff นะครับเห็นไหม damage ค่อนข้างจะน้อยนะครับผม ก็ท่าก็จะมานี้นะตอนนี้ผมจะไม่ค่อยรีวิวอะไรมากหรอกเพราะว่ามันเป็นตัว buff นะครับ ก็ประมาณนี้ ท่าก็ประมาณนี้เลยครับโอเค อันนี้ท่าใหม่นะครับผม ก็จะเป็น อะไรคลื่นดาบเหรอ <laughs> ไม่แน่ใจนะว่าอะไรน่าจะคลื่นดาบแหละ โอเค อันนี้ก็มีนี่นะครับตอนนี้นะครับจะเป็นท่าบัฟของมันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวต่อไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าก็จะเป็น ตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นมันชื่ออะไรอ่ะแต่มันเป็นผู้ชายผลเพชรนะครับผมแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้นะตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวขอเพิ่มเลือดมอนกันแม่งซิลเวอร์ลี่ตบตายหมดเลย ประมาณนี้ โอเค ก็ตัวนี้นะโอ้โห ระยะค่อนข้างสั้นเลยนะเดี๋ยวเอาซิลเวอร์ออกก่อนแม่งตี ระยะสั้นจัด ผมว่าอย่าเดี๋ยวลดระยะอ่ะ โอเคอุ้ยตีติดเลือดด้วยเหรอ หรือเปล่าวะมันตีติดเลือดด้วยเหรอโอ้ย ค่อนข้างโหดอยู่นะ อ่ะอัปเกรด โอเคแล้วก็เปลี่ยนท่าครับ โอ้แต่ตัวนี้ระยะค่อนข้างสั้นนะหรือว่ามันทำไม่เสร็จวะ เฮ้ยแต่ระยะสั้นจัดอะ เอาจริง ระยะสั้นมากนะครับผมตัวนี้นะ อย่าดูนี่ผมเปิดแอนิเมชันแล้วนะผมนี่ เปิดแอนิเมชันแล้วนะ หรือว่า อุ้ยท่านี้อย่างกว้าง แต่ก็ไม่มีแอนิเมชันเหมือนเดิมนะ แต่ค่ากว้างจัด ก็ใช้ตังค์อัพประมาณ 30,000 อะตีไปกลมๆ 30,000 ก็น่าจะเป็นตัวลง story แหละครับผมว่านะ อันนี้ค่อนข้างกว้างนะวงตีมันนะ ก็ <laughs> ตัวนี้น่าจะยังทำแอนิเมชันไม่เสร็จนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราลองมาดู buff เรลี่ดีกว่านะครับว่า buff เรลี่นี่มันจะโหดขนาดไหนนะ โอเค ปึ๊บ กดปั๊บ จาก damage 40,000ตอนนี้ damage เป็น 73,000นะครับผมก็ นี่ก็ดีอยู่นะ เกือบ2เท่านะครับผม เกือบ2เท่านะก็ น่าจะใช้แทนคนที่ยังไม่มีเออร์วินได้นะแต่ผมว่า ทุกคนก็น่าจะมีเออร์วินกันหมดแล้วนะครับ น่าจะยังไม่มีใครที่ยังไม่มีเออร์วินนะ ก็ถือว่าเป็นตัว buff อีกตัวหนึ่งนะ ใช้แทนได้ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอกราบ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูจนจบคลิปนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม